เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน พบกับผม Arksylum นะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ คือคลิปรีวิวการ์ดใหม่ประจำเดือนของเกม Marvel Snap นะครับ เดือนพฤศจิกายนหรือ November เนี่ย จะมีการ์ดอะไรเข้ามาใหม่บ้างในเกม Marvel Snap นะครับ ผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาไว้แล้วนะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการ์ดใหม่ประจำซีซั่นนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการ์ดที่เป็นการ์ดจากซีซั่นพาสซึ่งการ์ดจากซีซั่นพาสเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะเติมไวๆนะครับ แล้วก็อยากได้การ์ดไวมากๆเนี่ยก็ต้องเติมก่อน แล้วคุณอยากจะเติมจากเว็บไหนล่ะครับ คุณมีเว็บในใจแล้วหรือยังครับ ถ้าคุณยังไม่มีเว็บในใจนะครับ หรือมีเว็บในใจแล้ว แต่อยากลองเปลี่ยนเว็บ แนะนำเว็บนี้เลยครับ กับเว็บ Pay to Win Top Up ครับ เว็บที่เปิดบริการมานานมากกว่า สาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีเกมต่างๆ มากมายมากกว่า สิบ เกมนะครับ ในการที่คุณสามารถที่จะเติมได้ครับสำหรับชาว Marvel Snap นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาได้เลยนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปนะครับ กดเข้ามาที่เกม Marvel Snap ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกแพ็คที่ต้องการครับ แล้วสามารถที่จะใส่ลิงก์จากตัวของ Razer Gold ครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเติมจากช็อป Marvel Snap เนี่ย ถ้าเติมให้ง่ายเติมให้ไวเนี่ย โดยไม่ใช้ ไอ ดี Pass เนี่ย เติมผ่าน Razer Gold จะง่ายนะครับ สามารถที่จะก๊อปลิงก์จาก Razer Gold เข้ามาได้เลยนะครับ เราก็จะบอกราคาทันทีนะครับ แล้วก็บอกราคารวมทันที นอกจากนี้นะครับ คุณสามารถที่จะใส่โค้ด เอ เอ อาร์ เค ได้นะครับ ไม่ได้ส่วนลดแต่ได้การสนับสนุนให้ผมเต็มที่นะครับ ก็คือทุกครั้งที่คุณใส่โค้ด เอ เอ อาร์ เค แบบนี้นะครับ ตัวผมเองจะได้รับการสนับสนุนจากเว็บเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกดเข้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเว็บในใจนะครับ หรือมีเว็บในใจแล้ว แต่อยากลองเปลี่ยนเว็บนะครับ ลองแนะนำเว็บนี้ครับ Pay to Win Top Up นะครับ รับรองว่าเติมเร็วเต็มไวไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม โอเค รู้แล้วนะครับ ว่าเดือนนี้ต้องเติมที่เว็บไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าการ์ดประจำซีซั่นนี้มีการ์ดอะไรกันบ้างครับผม เอาละก่อนอื่นก็เริ่มต้นด้วยบรรยากาศแบบนี้ครับ ให้ความรู้สึกเหมือนตอน Miles Morales นะครับ ที่กำลังจะนั่งเนี่ยในตัวของ Spider-Man Into the Spider-Verse นะครับ แอนิเมชันของตัว Sony นะครับ แล้วเราก็พบกับตัวนี้เลยครับ Spider-Punk และนี่คือซีซั่นใหม่ของเกม Marvel Snap นะครับ เอ่อ Arachnid Anarchy นะครับซีซั่นที่เป็นกลุ่มของแมงมุมนะครับ แมงมุมหัวขบถนะ ใช้คำแบบนี้ละกันนะครับ เพราะว่าตัวของ Anarchy เนี่ยมีแปลหมายว่าเป็นพวกแบบหัวขบถได้นะครับซีซั่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Spider-Man อีกแล้วนะครับ เป็นกลุ่ม Spider-Man อีกแล้ว เพราะต้องบอกว่าแทบทุกปีเนี่ยต้องมีซีซั่นที่เป็นแบบ Spider-Man ปีที่แล้วเนี่ยก็มีซีซั่นของพวกมาดามเว็บพวกอารัญญาพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกของ Symbiote เพิ่มเติมเข้ามานะปีนี้ก็มาอย่างไม่มีผิดหวังนะครับ ต้องมีแมงมุมเข้ามาเสมอ เพราะต้องบอกว่าตัวละครที่มันเยอะมากๆในจักรวาลมาเวลเนี่ย พวกตัวละครที่เป็นพวกแก๊งแมงมุมเนี่ยมันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีกลุ่มแมงมุมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับธีมของซีซั่นก็อย่างที่บอกไปนะครับ ออกแนวเป็นแนวแบบพังร็อกนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการ World Tour ของพี่เบนบอร์ดนะครับ ตัวของ season pass ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ Premium Pass ได้เป็นการ์ดที่ชื่อว่า Spider-Punk Super Premium Pass จะได้เป็น Variant ของ Man Spider นะแล้วก็จะมีตัวของ Variant Card ที่อยู่มุมขวาล่างนะครับมุมขวาล่าง Variant ก็ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับอาจจะบังนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับแล้วก็ตัวมุมซ้ายบนก็จะเป็นหลังการ์ดนะครับโดยเฉพาะหลังการ์ดของ Spider Punk เนี่ยสวยมากนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะมาเริ่มต้นกันที่ใบแรกเลยครับตัวของ Spider Punk ครับเป็นการ์ดจาก Premium Season Pass นะครับคุณใช้เติมประมาณสัก สิบ เหรียญนะครับประมาณ สามร้อย บาทนะคุณสามารถที่จะได้การ์ดใบนี้ทันทีนะครับและแน่นอนครับเติมจาก Pay to Win Top Up นะครับที่มุมซ้ายล่างของเรานะครับเติมง่ายเติมไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตัวของ Spider Punk เนี่ยเป็นการ์ด สาม จี้พลัง สาม นะครับความสามารถของเขามี สอง อย่างนะความสามารถแรกก็คือเราสามารถที่จะย้ายตัวของ Spider Punk ได้ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง เกมนะครับคือสามารถย้ายมันได้ด้วยตัวเองนะครับ feel แบบการ์ดอย่าง Nocturne นะครับอันนี้คือความสามารถแรกนะครับแต่ก็สามารถให้การ์ดอื่นย้ายตัวมันเองได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่การ์ดใบนี้ทำการย้ายนะครับจะไปขโมย สอง พลังต่อสู้ครับของการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังต่อสู้สูงสุดใน location นั้นนะครับมาเพิ่มให้กับตัวของ Spider Punk ครับหมายความว่าทุกครั้งที่ Spider Punk ย้ายนะครับการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบลดพลังลง สอง หน่วย แล้ว Spider Punk พลังก็เพิ่มขึ้น สอง หน่วยนะครับ Value เนี่ยรูปแบบพลังเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของ Scream นะครับที่ขโมยพลังต่อสู้ สอง หน่วยเนี่ยเหมือน Scream แต่ Scream เนี่ยจะขโมยก็ต่อเมื่อการ์ดฝ่ายตรงข้ามมีการย้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของว่าใครเป็นคนย้ายนะเอาสำหรับตัว Spider Punk ผมมองว่าเป็นการ์ดที่ผมเฉยๆนะเหตุผลที่ผมบอกเฉยๆก็เพราะแบบนี้ครับเพราะว่าการ์ดที่มีความสามารถในการย้ายแล้วเพิ่มพลังเนี่ยใบอื่นมันดูโดดเด่นกว่าการ์ดอย่าง Vulture ก็เพิ่มพลังได้พอๆกันนะครับแล้วค่าไล่แค่หนึ่งการ์ดอย่าง Dagger เนี่ยสามารถบวกพลังได้มากสุดทีละแปดหน่วยเลยถ้าเกิดว่าย้ายปุ๊บแล้วเลนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเต็มนะครับหรือการ์ดอย่าง Human Torch สาม จี พลังสามเหมือนกันเนี่ยทุกครั้งที่ย้ายเนี่ยพลังมันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าตัวของ Spider Punk เนี่ยเมื่อเทียบกับการ์ดที่มีความสามารถในการย้ายและเพิ่มพลังตัวเองได้ในอีกสามใบที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็ดูรู้สึกว่า Spider Punk จะเบากว่านิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวของ Season Pass เนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นการ์ดอะไรเนี่ยการเติมไว้มันดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าคุณเติมเนี่ยคุณได้ทั้งเครดิตประมาณ สองพันหกร้อย เครดิตได้ทองประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ทองนะครับได้ variant ทั้งหมดยังไม่ไม่ต่ำกว่าประมาณหก variant นะครับได้กรอบการ์ดได้นั่นได้นี่อีกหลายอย่างนะครับในราคาแค่ประมาณสามร้อยบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากครับกับการเติมนะครับทุกเกมนะครับทุกเกมบนโลกนี้เนี่ยการเติมที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการเติมของพวกแบบ Season Pass การเติมพวก Battle Pass อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าต่อให้รู้สึกว่าตัวของ Spider Punk เนี่ยจะรู้สึกเฉยๆสำหรับผมนะแต่ก็ควรเติม Season Pass นะครับและแน่นอนนะครับเติมผ่านไหนมุมซ้ายล่างนะครับ Pay to Win Top Up นั่นเองครับเอามาต่อที่การ์ดในแพ็คพูห้านะครับ Seasonal Series ห้านะครับพูห้ารอบนี้นะครับก็จะมีเข้าทั้งหมดห้าใบนะครับวันเวลาที่เข้าเนี่ยถ้าเป็นเวลาบ้านเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหนึ่งวันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น Man Spider เนี่ยก็จะกลายเป็นวันที่ห้าตัวอย่าง Ezekiel Sim ก็จะเป็นวันที่สิบสองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าเวลาของบ้านเขาเนี่ยตอนที่เป็นวันนี้อยู่เนี่ยมันเป็นวันเขาตอนคืนเนี่ยเท่ากับเป็นบ้านเราวันถัดไปเป็นตอนเช้าแล้วประมาณตีสองแล้วนะครับใบแรกของเราคือ Man Spider ครับใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Super Premium Season Pass นะครับเอ่อก็คือว่าปกติเนี่ยเติม Season Pass ปกติเนี่ยคุณจะได้เป็นตัว Spider Punk แต่ถ้าคุณเติมเพิ่มอีก สิบ เหรียญเนี่ยคุณจะได้เป็น Man Spider แล้วได้เป็นแบบ Variant นะครับ คือ Man Spider เนี่ยมีวิธีการได้ในตอนนี้ทั้งหมด สอง วิธีครับ วิธีแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเติมเนี่ยคุณเติม Super Premium Season Pass เนี่ยราคารวมประมาณสัก หกร้อย บาทเนี่ยคุณจะได้ Man Spider แล้วได้เป็นแบบ Variant นะครับพอได้เป็นแบบ Variant ปุ๊บเนี่ยการ์ดหลักก็จะได้มาด้วยทันทีนะครับแบบอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สายเติมน้อยนะครับคือเติมแค่ Season Pass ระดับธรรมดาแค่ระดับเดียวเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาโทเค็น หกพัน หรือ ห้าพัน โทเค็นเนี่ยมาแลกหาตัวของ Man Spider ได้ในร้านช็อปนะครับซึ่งก็เข้ามาในวันแรกที่ซีซั่นใหม่เริ่มเลยก็คือวันที่ ห้า พฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Man Spider ครับเป็นการ์ด ห้า จี้พลังหนึ่งครับขอสามารถเปิดตัวครับเมื่อเปิดตัวแล้วนะครับจะทำการรวมร่างครับกับการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่นก็คือใบล่าสุดก่อนที่เล่น Man Spider นะครับเข้ามารวมร่างกับ Man Spider ครับไม่ว่าการนั้นจะอยู่ใน location ไหนนะครับก็รวมร่างกับ Man Spider ได้หมดแล้ว พลังของ Man Spider ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าครับผมไปดูตัวอย่างแบบนี้นะครับนี่ครับตอนที่ลง Man Spider เนี่ยคุณจะเห็นว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันมาลงที่ Typhoid Mary Typhoid Mary คือการ์ดใบล่าสุดที่เล่นก่อน Man Spider นะครับ Typhoid Mary พลัง สิบ Man Spider พลัง หนึ่ง เมื่อ merge หรือรวมร่างกันแล้วพลังก็ควรจะเป็น สิบเอ็ด ถูกต้องไหมครับแต่เมื่อเราเปิดภาพต่อมาครับคุณจะเห็นเลยว่า Man Spider พลังกลายเป็น ยี่สิบสอง หน่วย นั่นก็เพราะว่ามันมีการรวมกันเป็น สอง เท่านั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ feel มันเนี่ยรวมร่างปุ๊บแล้วพลังเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเนี่ยก็เหมาะกับการที่จะไปเล่นกับ deck แบบนี้ครับพวก deck เซารอนหรือ deck ที่มีการ turn สี่เนี่ยเล่นตัวใหญ่ๆ พวกแบบพลัง stat สักสิบหน่วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับการันตีว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้ปุ๊บพลังเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสอง ถือว่าน่าสนใจมากนะครับเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะครับแต่ว่าความสามารถก็จะคล้ายคลึงกับพวกการ์ดอย่างพวก Black Panther แล้วก็เป็นสายกล้ามเนื้อง่ายๆทั่วๆไปนะครับการที่เป็นการ์ดสายกล้ามเนื้อง่ายๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คนรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเก่งหรือเปล่าเพราะว่าแก้ทางง่ายนะครับแต่ที่แต่อย่างช่วงนี้เนี่ยตัวการ์ดอย่างชางฉีเนี่ยมันถูก nerf ลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อชางฉีถูก nerf เนี่ยก็รู้สึกว่า การ์ดที่จะแม่แก้ทางการ์ดพลังตัวใหญ่เนี่ยก็จะเหลือแค่การ์ดอย่างพวก Shadow King ใบเดียวที่ล้างพลังได้นะครับก็รู้สึกว่าตัวของ Man Spider เนี่ยเป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามี สอง วิธีที่หาได้นะครับถ้าเป็นสายเติมก็เติมไปเลย Super Premium Season Pass แต่ถ้าไม่ใช่สายเติมเยอะนะครับก็แนะนำให้แลกผ่านโทเค็นนะครับไปที่ผมมองว่าน่าสนใจกว่าตัวของเอ่อ Spider-Punk นิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ครับมาต่อที่ใบต่อไปนะครับใบนี้เข้ามาวันที่ ห้า พฤศจิกายนเช่นกันนะครับในแพ็คพูห้านะครับเป็น The Superior Spider-Man Return นะครับ The Superior Spider-Man Return เนี่ยมันคือการ์ดมันคือตัวของเอ่อ Doctor Octopus นะครับ Doctor Octopus ที่มันจะมีลักษณะเหมือนกับไอ้แขนงอกออกมาข้างหลังอ่ะเป็นแขนเหล็กสี่แขนอ่ะนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยเหมือนวิญญาณเขาสลับร่างกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ผ่านการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับวิญญาณเขาก็เลยไปอยู่ในร่างของปีเตอร์ปาร์เกอร์เขาก็เลยได้กลายเป็นตัวของ The Superior Spider-Man Spider-Man ที่มีขาเหมือนสี่ขาออกมาเหมือน Doctor Octopus นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะโหดทีเดียวนะคือเป็นลักษณะแบบฆ่าได้ฆ่าทันทีนะครับตัวของ The Superior Spider-Man Return ในนี้นะครับเขาบอกว่า at the start of the turn นะครับทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับคุณจะได้ energy เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วยครับถ้าเกิดว่า คุณมีการ์ดนะครับที่ เพิ่มพลังนะครับคือการ์ดที่ stat ตัวเองเป็นสีเขียวเนื่องจากว่ามีการเพิ่มพลังแล้วนะครับได้เล่นการ์ดแบบนั้นไปนะครับพูดง่ายก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าในแต่ละ turn เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีการเพิ่มพลังการ์ดได้นะครับหรือมีการ์ดบนสนามที่มันมีการเพิ่มพลังแล้วเนี่ยเป็นเลขสีเขียวแล้วเนี่ยพอเริ่ม turn ต่อไปเนี่ย Energy เราเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยทันทีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ด ramp mana ที่น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับในภาพตัวอย่างเนี่ยผมไม่ได้ cap มาแต่ว่าเขาจะเล่นเป็น Angela Angela turn สองและ turn สามก็เล่น The Superior Spider-Man ในเลนเดียวกับ Angela หลังจากนั้น turn สี่ turn ห้า turn หกครับเราสามารถที่จะมี Energy เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหนึ่งหน่วยได้หมดเลยผมมองว่าเป็นการ์ดที่ดูแล้วเล่นง่ายนะครับการ ramp mana เนี่ย สาม จี้พลังสี่ถือว่าเป็น stat ปกตินะครับเรามีการ์ดอย่างพวก Electro การ์ดอย่างพวก Hope Summer นะที่เป็นการ์ด สาม จี้พลังสี่แล้วมีความสามารถในการที่จะ ramp mana เหมือนกันนะครับโดยภาพรวมการเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า The Superior Spider-Man เนี่ยค่อนข้างที่จะ ramp mana ได้ง่ายพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับการ์ดอย่าง Hope Summer เนี่ยในบาง deck นะเช่นถ้าเกิดว่าเล่นใน deck Angela เนี่ยผมก็มองว่า Hope Summer เนี่ยภาษียังดีกว่าตัวของ The Superior Spider-Man นะครับแต่ว่าถ้าเล่นใน deck อื่นๆทั่วๆไปเนี่ยผมมองว่าเรามีการเพิ่มพลังนิดหน่อยเนี่ย The Superior Spider-Man ดูเป็นการ์ดที่น่าสนใจในการที่จะทำให้เรามี mana เล่นที่เยอะกว่าคู่ต่อสู้นั่นเองครับใบต่อไปนะครับใบนี้เข้ามาในสัปดาห์ที่สองนะครับน่าจะประมาณวันที่สิบสองพฤศจิกายนครับกับตัวของ Ezekiel Sim ครับ Ezekiel Sim เป็นการ์ด สอง จี้พลังสองเขาบอกว่าหลังจากที่คุณเล่นการ์ดนะครับในพื้นที่เดียวกับตัวของ Ezekiel Sim นะครับแล้วการ์ดที่คุณเล่นเนี่ยมีพลังที่มากกว่าตัวของ Ezekiel นะครับ Ezekiel ครับจะทำการเพิ่มพลังต่อสู้ตัวเองสองหน่วยแล้วย้ายตัวเองไปยัง location อื่นครับความสามารถของ Ezekiel Sim ก็เป็นแค่นี้ง่ายๆเลยแต่ว่าแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าตัวมันเอง stat สองสมมติว่าคุณเริ่มต้นลงก่อนพลังสองแล้วคุณลงการ์ดที่มีพลังสาม หนึ่งใบนะครับ Ezekiel Sim ก็จะกลายเป็นพลังสี่เราย้ายไป location อื่นหลังจากนั้นคุณหาการ์ดที่มีพลังห้าลงในเลนนั้นมันก็กลายเป็นพลังหกแล้วก็ย้ายไปย้ายไปเรื่อยๆนะครับคุณสามารถที่จะปั๊มพลังมาได้เรื่อยๆแหละถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงกว่าลงเรื่อยๆใน location นั้นนะครับเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่า stat เริ่มต้นคือ สอง จี้ เองนะครับถ้าคุณสามารถให้มันย้ายได้สักสองครั้งเนี่ยก็เป็น สอง จี้พลังหกแล้วนะครับเล่นกับพวก deck ย้ายเล่นกับพวก deck ที่มีพวก Silk เล่นกับพวกที่มีการ์ดอย่าง Batroc the Leaper เล่นกับ deck ที่มีพวก Hydra Stomper พวกนี้ดูเป็นการ์ดที่น่าสนใจพอสมควรใบต่อไปผมเริ่มชอบเลยนะครับกับ Spider-Man Noir นะครับ Spider-Man Noir เนี่ยเหมือนจะมีเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังในอนาคตนะครับที่นำแสดงโดยพี่นิโคลัสเคจนะครับใบนี้เป็นการ์ด สี่ จี้พลังหกครับความสามารถเปิดตัวครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าการ์ดบนสนามของคุณเนี่ยนะครับมี cost หรือมีค่าร่ายรวมกันเท่ากับแปดพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ exactly นะครับ eight total คือมี cost เท่ากับแปดเป๊ะๆเลยบนสนามนะครับจะทำการดึง top deck ของเราหนึ่งใบนะครับลงมาบนสนามในเลนเดียวกับ Spider-Man Noir ทันทีแล้วไอ้ใบที่ถูกดึงลงมาเนี่ยจะถูกเซตพลังเท่ากับแปดหน่วยครับผมไปดูภาพตัวอย่างแบบนี้นะครับตอนที่ผมลง Spider-Man Noir มาเนี่ยบนสนามเนี่ยใบอื่นทั้งหมดเนี่ยค่าร่ายรวมกันเท่ากับแปดนะครับประกอบไปด้วย Mister Sinister ใบหลักก็ค่าร่ายสองไอใบรองเนี่ยไอ Sinister Clone เนี่ยก็ค่าร่ายสองแล้วก็ตัว Scarlet Spider เนี่ยก็ค่าร่ายสี่ครับหมายความว่ามันเป็นสองบวกสองบวกสี่นี่คือค่าร่ายนะเท่ากับค่าร่ายมารวมกันคือแปดพอดีเป๊ะเมื่อเป็นแปดพอดีเป๊ะเนี่ย Spider-Man Noir ก็จะทำการดึงการ์ดใบ top deck ลงมาครับในที่นี้คือดึงตัวของ The Superior Spider-Man ดึงลงมา แล้วถูกเซตพลังเป็น แปด หน่วยด้วย ผมมองว่าในการ์ดนี้เป็นการ์ดที่น่าสนใจครับ คือเราสามารถที่จะมีการ setting หรือ set up การ์ดได้ง่ายนะครับ เพราะว่าใน turn หนึ่งถึง turn สามเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทยอยลงการ์ดให้มันมีค่าร่ายรวมกันให้ แปด หน่วยได้นะครับ โอเค turn หนึ่งลงหนึ่ง turn สองลงสอง turn สามลงสามเนี่ย ถ้ารวมปกติก็คือ หก แต่มันก็พอจะมีวิธีการในการแก้ไข เช่นคุณลง Mister Sinister เนี่ย ตัวมันเองค่าร่ายสองเนี่ยร่างแยกก็มีค่าร่ายสองลงเป็นค่าร่ายสี่ การที่ทำให้ตัวของ Spider-Man Noir มันติดเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะผมว่ามันเก่งนะ การดึงลงมาแล้วมีพลังเป็น แปด หน่วยเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสำหรับตัว Spider-Man Noir ผมว่าใบนี้ตั้งแต่ที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าใบนี้น่าสนใจแล้วก็อยากเล่นพอสมควรครับ แต่สำหรับใบที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดนะ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันคือการ์ดที่จะเก่งที่สุดในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือการ์ดนี้ครับ The Prowler ครับ The Prowler ครับการ์ด สาม จี พลัง สี่ ครับ อันนี้ก็คือน่าสุดจะเป็นน้าใช่ไหมเป็นน้าหรือเป็น อา ของ Miles Morales ใช่ไหมครับ The Prowler ครับเป็นการ์ด สาม จี พลัง สี่อ่ะพูดอีกทีนึงนะครับเป็นการ์ดเปิดตัวเขาบอกว่าเมื่อเปิดตัวแล้วเนี่ยจะเพิ่มอุปกรณ์ของโจรขึ้นมือ สอง ใบนะครับ add a two thief two นะครับก็คือเพิ่มอุปกรณ์ของโจรขึ้นมือ สอง ใบนะแล้วก็การ์ดอุปกรณ์ของโจรเนี่ยเริ่มต้นมันจะเป็นค่าร่ายหนึ่งแต่ มันสามารถเป็นค่าร่ายศูนย์ได้ครับถ้าเกิดว่าใน turn ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการย้ายการ์ดใบใดใบหนึ่งนะครับ ตัวของ Thief Two เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับแล้วก็เราจะสุ่มขึ้นมือมา สอง แบบ มันมีความรู้สึกที่เหมือนกับการ์ดอย่าง Hawkeye Kate Bishop มากๆครับรู้จักไหม Hawkeye Kate Bishop การ์ดที่เข้ามาตั้งแต่ซีรีส์ Young Avengers ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะครับมันคือหนึ่งใน good card ครับ ตัวของ Kate Bishop เนี่ย Hawkeye Kate Bishop เนี่ยมันคือ good card ใบหนึ่งเพราะว่าความสามารถในการที่จะเสกธนูสองจากสี่แบบเนี่ยทำให้วิธีการเล่นหลากหลายแล้วก็มี deck เข้าไปอยู่ได้เยอะมากครับไอ้ The Prowler ผมก็รู้สึกว่ามันจะมีความสามารถที่จะ เป็น potential ที่ไปแบบนั้นได้เช่นกันเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยจะเสกตัวของอุปกรณ์โจรสองจากสามแบบนะครับแล้วอุปกรณ์แต่ละแบบเนี่ยก็มีความสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับอาจจะมีความติดนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากให้อุปกรณ์มันค่าร่ายศูนย์เนี่ยต้องมีการย้ายการ์ดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เล่น deck ที่มีการย้ายเลยก็ไม่เป็นไรนี่ครับคุณก็สามารถจะเล่นอุปกรณ์ได้ด้วยค่าร่ายหนึ่งนะครับมาดูครับภาพตัวอย่างนะครับเนี่ยเวลาที่ลงตัวของ The Prowler มาแล้วมันก็จะเสกตัวอุปกรณ์แบบนี้ขึ้นมาทั้งหมดสองใบแบบนี้นะครับลักษณะแบบบินโชว์แบบนี้นะแล้วก็มาดูในแต่ละอย่างกันครับอันแรกจะเป็นตัวของ Bioshock Gauntlet นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นคาถาหนึ่งจี้นะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเปิดตัวแล้วเนี่ย จะทำให้การ์ดของเราที่มีฝ่ายการ์ดของเราใน location นั้นนะครับที่มีพลังต่อสู้สูงสุดเนี่ยเพิ่มพลังเพิ่มขึ้นอีกสองหน่วยแล้ว turn ต่อไปจะได้ Energy เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยก็คุ้มนะครับ stack หนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับเพิ่มพลังให้การ์ดหนึ่งใบได้สองหน่วยแล้วทำให้ turn ต่อไปมี Energy เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะมาต่อไปครับ Remote Mine นี้ออกแนวทำลายหน่อยนะครับระเบิดระเบิดระเบิดแบบติดตั้งเนี่ยนะครับ Remote Mine เนี่ยเป็นการ์ดเปิดตัวนะครับเมื่อทำแล้วเนี่ยจะทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้ามสองใบใน location นั้นนะครับที่มีพลังต่อสู้สูงสุดถูกลบพลังลงใบละสองหน่วยถ้าเกิดว่าตัว Remote Mine เนี่ยใช้หนึ่งครั้งเนี่ยการ์ดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลดพลังโดยรวมคือสี่หน่วยเลยนะครับลดใบละสองหน่วยสองใบนะน่าสนใจนะครับลดได้สี่หน่วยจากการ์ดหนึ่ง จี ถือว่าเก่งครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นตัวของเอ่อ Flight Harness นะครับ อันนี้เปิดตัวเช่นกันนะครับ จะทำให้การ์ดของเราที่มีพลังต่อสู้สูงสุดเนี่ยครับ บวกหนึ่งพลังต่อสู้ แล้วย้ายตัวเองไปยัง location ขวา ซึ่งมันทำ combo กับการ์ดใบอื่นนะ พอมีการย้ายปุ๊บเนี่ย turn ต่อไปเนี่ย ไอ้การ์ดอุปกรณ์โจรใบอื่นเนี่ย ก็จะเหลือค่าร่ายแค่ศูนย์นะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัว Prowler เนี่ยผมมองว่ามันคือการ์ดที่เสกออกมาเนี่ยคือการ์ดคาถานะครับ หมายความว่ามันจะไม่เปลืองพื้นที่ครับ อย่างการ์ดตัวของ Hawkeye Kate Bishop เนี่ยธนูมันยังเปลืองพื้นที่ได้ใช่ไหมซึ่งก็มีข้อดีธนูพิษคืออุดฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็พวกธนูอื่นๆเนี่ยเราเอาไว้เล่นใน deck เฉพาะตัวได้ แต่สำหรับตัวของ The Prowler เนี่ยก็มีข้อดีตรงที่ว่าไอ้การ์ดอุปกรณ์โจรทั้ง สาม ประเภทนี้นะครับมันเป็นการ์ดคาถาคือใช้แล้วหายไป เมื่อใช้แล้วหายไปเนี่ยทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยยังคงสามารถที่จะลงการ์ดอื่นๆได้เพิ่มเติมนะครับมันเลยเป็นการ์ดที่น่าจะเก่งมาก ผมพูดไปเลยนะครับว่าผมคิดว่าในซีซั่นของเดือนพฤศจิกายนนี้ ผมคิดว่า The Prowler ใบนี้นะครับน่าจะเป็นการ์ดที่ดีที่สุดครับ แล้วก็อาจจะเป็นกู๊ดการ์ดในระยะยาวให้กับเราได้อีก หนึ่ง ใบนั่นเองครับ โอเคครับ แล้วก็นี่จะเป็นการ์ด pool ห้าทั้งหมด ห้า ใบที่จะเข้ามาในแพ็คนะครับ รู้สึกว่าใบที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวของ The Prowler รองมาก็คือเป็น Spider-Man Noir นะครับอาต่อมามาดูเรื่องของการ์ด pool สี่ครับ การ์ด pool สี่จะมีเข้าทั้งหมด สี่ ใบนะครับ จะเข้าผ่าน Snap Pack ทั้งหมด สาม ใบแบบนี้เลยเนี่ย Web Sling นะครับ Chameleon แล้วก็เป็นตัวของ Defending Chord นะครับแบบนี้เลย สาม ใบ แล้วก็จะมีกิจกรรม Sanctum Showdown ที่จะได้เป็นตัวของ Hydro Man นะครับ เอามาดูความสามารถของการ์ดแต่ละใบคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ ตัวของ Hydro Man เนี่ยเป็นการเปิดตัวนะครับ ก็บอกว่าจะ set the cost of eight deck นะครับ top card to หนึ่งก็คือทำให้การ์ดใบบนสุดของ deck ทั้งฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือค่าร่ายหนึ่งนะครับหนึ่งใบนะครับ ตรง Chameleon ครับจะทำการ Copy ความสามารถนะครับของการ์ดใบอื่นนะครับที่อยู่ใน location เดียวกับ Chameleon ซึ่งมีการเปิดตัวใน turn นี้นะครับอาจจะเป็นของฝั่งเราก็ได้ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเฉพาะของฝั่งเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าฝั่งตรงข้ามเปิดตัวการ์ดเก่งๆออกมาเนี่ยที่มีความสามารถเจ๋งๆเนี่ย Chameleon ก็สามารถที่จะเข้าไปกรอบได้นะครับส่วนตัวของ Defending Chord เนี่ยเป็นการ์ดคาถานะครับจะทำการลด enemy character here นะครับแต่ cost สาม or less with ลบ one power and remove this text ก็คือทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ใบที่มีค่าร่ายสามหรือต่ำกว่า หนึ่ง ใบนะครับถูกลบพลังลง หนึ่ง หน่วยครับแล้วก็ถูก remove text เหมือนกับการ์ดนั่นเลยครับเหมือนกับการ์ด Red Guardian เลย แต่เป็น Red Guardian เวอร์ชันที่เป็นการ์ดคาถานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Web Sling นะครับการ์ดเปิดตัวนะครับใน turn ต่อมานะครับคุณสามารถย้ายนะครับหนึ่งการ์ดนะครับที่เราลง Web Sling เนี่ยย้ายไปอยู่ location อื่นได้นะครับยกตัวอย่างนะสมมติคุณลงการ์ด Web Sling เนี่ยในเลนกลางนะครับพอถึง turn ต่อมาเนี่ยคุณสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่ในเลนกลางเนี่ยให้ย้ายออกไปจากเลนกลางให้ไปอยู่ในเลนอื่นได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็รู้สึกว่าในการ์ดทั้งหมด สี่ ใบนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีในรายละเอียดนะครับว่าใบไหนจะน่าสนใจนะ Chameleon ดูน่าสนใจไม่น้อยนะครับแล้วก็ตัวของ Defending Chord เนี่ยก็เหมือนกับ Red Guardian นะถ้าค่าร่ายต่ำๆเนี่ยก็น่าจะเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดใบหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับ แล้วก็มาต่อกันกับกิจกรรมนะครับในเดือนของพฤศจิกายนนะครับก็มี สอง กิจกรรมครับกิจกรรมแรก High Voltage ครับถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนะครับน่าจะเป็น High Voltage ที่เล็กๆนะครับไม่ได้แจกการ์ดใหม่อาจจะมีพวก variant บ้างมีกรอบการ์ดบ้างนิดหน่อยนะแล้วก็อันนึงที่น่าสนใจอันนึงก็คือ Sanctum Showdown Return นะครับ Sanctum Showdown ครับน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาครับเรียกว่าเล่นกันข้ามเดือนทีเดียวนะครับของรางวัลก็จะเป็นตัวของ Hydro Man นะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ Hydro Man ห้า จี พลังแปดเหมือนกับการ์ดอย่าง Sandman เลยนะครับแล้วก็โอ้โหทางขวาสวยมากนะครับ Magik ไม่รู้ variant จากไหนนะอาจจะ variant จาก Sanctum Showdown หรือเปล่าหรือ variant จาก High Voltage ไม่แน่ใจแต่ว่า variant นี่สวยครับ Magik นี่ถือว่าเป็นลูกรักคนหนึ่งนะลูกรักคนหนึ่งของ dev นะครับมี variant ประมาณ สามพันห้าร้อย variant แล้วนะครับและนี่ก็จะเป็น variant ที่ สามพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี variant สูงสุดครับแล้วก็สวยทุก variant จริงๆและนี่นะครับก็คือซีซั่นใหม่ของเกม Marvel Snap ซึ่งกำลังจะเข้ามาเริ่มต้นวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับเราลงคลิปวันนี้วันที่หนึ่งนะก็อีกแค่ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็ได้พบแล้วนะครับกับตัวของ Arachnid Anarchy นะครับกลุ่มแมลงหัวขบถนะไอตัวข้างบนเนี่ยแปลว่าแมลงนะครับผมอ่านถ้าเกิดสำเนียงไม่ถูกเนี่ยขออภัยนะครับผมอ่านเป็น Arachnid นะครับส่วน Anarchy เนี่ยมันแปลได้ทั้งความหมายแบบการปกครองแบบอนาธิปไตยหรือแปลได้แบบพวกแบบความวุ่นวายพวกหัวขบถนะครับก็เลยแปลรวมๆกันเป็นกลุ่มแมลงหัวขบถนะครับแปลแบบนี้ละกันนะครับเหมาะสำหรับวงดนตรีของพี่ Spider-Punk มากๆนะครับก็จะเป็นซีซั่นที่มีความน่าสนใจคือซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยตุลาคมเนี่ยซอมบี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสนุกนะแต่ความจริงแล้วมันดันซึมเพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นการ์ดที่ต้องเอาไปเล่นใน deck สร้างซอมบี้และ deck สร้างซอมบี้แม่งก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับมีการ์ดที่เก่งสุดในซีซั่นที่แล้วน่าจะเป็น Headpool มั้ง Headpool ไปเล่นกับ deck ทำลายก็พอจะมีภาพเยอะแต่ใบอื่นก็ค่อนข้างที่จะไปทางซึมนะผมมองว่าซีซั่นนี้เนี่ยต้องมีการ์ดเก่งๆแน่นอนครับโดยเฉพาะไอ้ The Prowler เนี่ยผมค่อนข้างที่จะยืนยันนอนนันนั่งยันแบบอะไรยันก็ได้นะครับว่ามันน่าจะเก่งแล้วก็น่าจะกลายเป็น good card ที่ดีในอนาคตแน่นอนครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวการ์ดในซีซั่นของเดือนพฤศจิกายนนะครับอย่างที่บอกไปนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในการ์ดทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมชอบ The Prowler ที่สุดครับจะมาในสัปดาห์สุดท้ายนะครับก็มาแทบจะช่วงปลายเดือนต้นเดือนของเดือนหน้าแล้วนะครับแต่น่าจะเป็นการ์ดที่เก่งแล้วก็น่าจะเป็น good card ที่สามารถใช้ได้ในระยะยาวนั่นเองครับแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับว่าจะเติมเกมร้านไหนนะหรือว่ารู้ร้านแล้วล่ะแต่อยากลองเปลี่ยนร้านดูสักครั้งนะครับแน่นอนครับมุมซ้ายล่างของผมนะครับ Pay to Win Top Up นะครับขอบคุณที่มาสนับสนุนช่องเล็กๆของเรานะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับอย่าลืมใส่โค้ดนะ เอ เอ อาร์ เค นะครับทุกครั้งที่คุณเติมผ่านเว็บนี้นะครับเพื่อเป็นการบอกเขาว่าคุณเติมผ่านช่องของผมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตัวลิงก์เอาไว้ให้นะครับทั้งเพจ Facebook ของทาง Pay to Win นะครับให้ไปกดไลค์กดติดตามกันแล้วก็ลิงก์นะครับสำหรับการเติมนะครับผ่านรหัสของผมเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีเกมให้เติมมากมายครับเกมแนวใหม่ๆอะไรบางอย่างมีเยอะแยะมากมายครับช่วงนี้ Mobile Legends มาแรงใช่ไหมก็มี Mobile Legends ให้เติมนะครับหรือใครชอบเกมแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อย่างเกม Cabal นะครับทั้งเวอร์ชันเอ่อ global หรือเวอร์ชันไทยนะครับก็มีให้เติมนะครับแล้วมีอีกมากมายให้เติมนะครับ เกนชงเกนชินก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปเติมกันได้ครับกับสำหรับตัวของ Pay to Win Top Up นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับแน่นอนครับคลิปรีวิวการ์ดใหม่ประจำซีซั่นหน้านะครับ Arachnid Anarchy นะครับกลุ่มแมลงหัวขบถนะถ้าคุณชื่นชอบนะครับรบกวนกดไลค์ผมหน่อยนะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าทั้งหมดในกี่ใบในที่ผ่านมาเนี่ยกี่ใบวะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณ เก้า ใบมั้งประมาณ เก้า ใบที่ผ่านมาทั้งหมดภายในคลิปนี้นะครับคุณชอบการ์ดใบไหนมากที่สุดนะครับใครไม่เคย Subscribe รบกวน Subscribe ผมหน่อยนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเมื่อเรามี Pay to Win Top Up นะครับเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วนะครับคุณจะได้เจอทั้งคลิปทั้งไลฟ์จำนวนมากตลอดทั้งซีซั่นนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพบกันภายในคลิปหรือภายในไลฟ์ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย